บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่14เดือนสิงหาคมในหัวข้อเรื่อง พระคุณในการทดลอง และพระเจ้าของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่1ถึงข้อที่8นะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่1ถึงข้อที่8ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า โมเสสยังกล่าวถ้อยคำเหล่านี้แก่คนอิสราเอล และท่านกล่าวแก่เขาว่า วันนี้ ข้าพเจ้ามีอายุ120ปีแล้ว ข้าพเจ้าจะออกไป และเข้ามาอีกไม่ไหวแล้ว พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าจะไม่ได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้ พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะข้ามไปข้างหน้าท่านเอง พระองค์จะทรงทำลายประชาชาติเหล่านี้ให้พ้นหน้าท่าน เพื่อว่า ท่านจะได้ขับไล่เขาไป โยชูวาจะนำหน้าท่านทั้งหลายดังที่พระเจ้าตรัสไว้แล้ว พระเจ้าได้ทรงกระทำแก่เขาอย่างที่พระองค์จะทรงกระทำแก่สิโหนและโอก กษัตริย์ของคนอโมไร และแก่แผ่นดินของเขา ผู้ที่พระองค์ทรงทำลายเขา แล้วพระเจ้า จะทรงมอบเขาไว้แก่ท่าน และท่านทั้งหลาย จะกระทำแก่เขา ตามบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้แล้ว จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวหรืออย่าคลั่นคล้ามเขาเลย เพราะว่าผู้ที่ไปกับท่าน คือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านพระองค์ จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลว หรือทอดทิ้งท่านเสีย และโมเสสเรียกโยชูวาเข้ามา และกล่าวแก่ท่านต่อหน้าคนอิสราเอลว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เพราะท่านจะต้องไปกับชนชาตินี้ เข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษว่า จะประทานแก่เขา ท่าน จงให้เขาได้เข้ายึดครองแผ่นดินนั้น ผู้ที่ไปข้างหน้าคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย คุณผู้ฟังครับ แอนนี่จอห์นสันฟริน เขาพิการด้วยโรคข้ออักเสบรุนแรงเพียงไม่กี่ปีหลังจบชั้นมัธยมปลาย เธอเดินไม่ได้อีกเลยนะครับ และต้องให้คนอื่นคอยช่วยเหลือให้ความต้องการด้านต่างๆบทกวีและก็บทเพลงสรรเสริญของแอนนี่ทำให้ผู้คนมากมายมาเยี่ยมเยียนเธอ รวมทั้ง มัคคณายิกาคนหนึ่งที่ท้อแท้ในการรับใช้เมื่อมัคคณายิกาคนนี้กลับไปบ้าน เธอเขียนมาถึงแอนนี่ว่าทำไมพระเจ้าจึงให้เกิดเรื่องร้ายแรงเช่นนี้กับชีวิตของเธอ คุณผู้ฟังครับแอนนี่ตอบกลับไปด้วยบทกลอนว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงสัญญาว่าท้องฟ้าจะเป็นสีฟ้าเสมอ หรือทางเดินจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไปตลอดชีวิตของเรา เธอรู้จักประสบการณ์ว่าความทุกข์ยากมักจะเกิดขึ้นเสมอแต่พระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งผู้ที่พระองค์ทรงรัก ทรงสัญญาว่าจะประทานพระคุณสำหรับการทดลอง ความช่วยเหลือจากเบื้องบน พระเมตตาไม่มีสิ้นสุด และความรักนิรันดร์ นะครับคุณอาจจำได้ว่านี่เป็นบทกลอนที่แต่งเป็นเพลงสรรเสริญที่ชื่อสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญา นะครับ โมเสสเองก็พบกับความทุกข์ยากและก็ปัญหามากมายแต่ท่านรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย เมื่อท่านส่งต่อตำแหน่งผู้นำชนชาติอิสราเอลให้กับโยชูวา ท่านบอกกับชายหนุ่มผู้นี้ให้เข้มแข็งและกล้าหาญเพราะผู้ที่ไปกับท่านคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน โมเสสท่านรู้ว่าชนชาติอิสราเอลจะต้องเผชิญกับศัตรูที่น่าเกรงขามเมื่อพวกเขาเข้าไปยึดครองดินแดนแห่งพระสัญญา นะครับจึงกล่าวแก่โยชูวาว่าอย่ากลัวและอย่าขยาดเลย เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับสาวกของพระเยซูคริสต์จะต้องพบกับความยากลำบากแต่พวกเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าที่ทรงปลอบโยนและคอยหนุนใจเราพระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเรา และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อคุณอดทนต่อการทดลองคุณวางใจในพระเจ้าอย่างไร และคุณจะเล่าเรื่องราวความสัตย์ซื่อของพระเจ้าให้ผู้อื่นฟังอย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้า เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อาจจะรู้สึกหมดหวังและมีแต่ความทุกข์ใจ ขอทรงโปรดช่วย เตือนใจข้าพระองค์ทั้งหลายผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ว่าพระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลาย และพร้อมจะช่วยเหลือในความทุกข์ยากลำบากนั้น จึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่กับมานาประจำวันในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
หากเส้นทางของชีวิต วันนี้ต้องเผชิญ กับปัญหามากมายจนเกินดังพายุที่โหมกระหน่ำ มรสุมรุมเรา เพียงใดหัวใจไม่หวั่น ชีวิตยังมีหวัง ตราบที่ดวงตะวัน ส่องแสงบนนภา หยดน้ำตาที่รินไหล บางครั้งใจอ่อนแอ แต่หัวใจไม่ยอมพ่ายแพ้ท้อแท้แม้เพียงสักวัน จิตใจเอ้ยอย่ากลัว ฟ้าสลัวชั่วคืนและวัน ก้าวให้ถึงฝั่งฝัน ตราบที่เธอและฉัน ยังมีลมหายใจ แม้ว่ากายอ่อนล้าหัวใจยังเข้มแข็งแม้ว่าจะอ่อนแรงหัวใจยังมีความศรัทธา จดจำได้ดีในวันที่พระเยซูสัญญา ทุกวันเวลาทรงนำพาไม่ทอดทิ้งกัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนทุกทนเพียงใด หัวใจยังยึดมั่นในความหวัง ที่พระองค์เดินร่วมทางไม่อ้างว้างเดียวดาย แม้ว่ากายอ่อนล้าหัวใจยังเข้มแข็งแม้ว่าจะอ่อนแรงหัวใจยังมีความศรัทธา จดจำได้ดีในวันที่พระเยซูสัญญา ทุกวันเวลาทรงนำพาไม่ทอดทิ้งกัน เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนทุกทนเพียงใด หัวใจยังยึดมั่นในความหวัง ที่พระองค์เดินร่วมทางไม่อ้างว้างเดียวดาย จะไม่ทุกข์ร้อนหวั่นไหว วางใจในพระองค์ เพราะความรักมั่นคงพระองค์ดำรงชั่วนิจนิรันดร์ บนเส้นทางชีวิต มีพระองค์เดินอยู่เคียงข้างกัน ประคองด้วยรักผูกพัน สัญญาไม่ทิ้งกัน เชื่อมั่นในพระองค์ ประคองด้วยรักผูกพัน สัญญาไม่ทิ้งกัน เชื่อมั่นในพระองค์